คนวันอังคาร 1 ถึง 8 กันยายน 2565 กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อึดอัดเรื่องอะไรบอกแม่หมอมาสิ ทำไมชีวิตดูอึดอัด ทำไมชีวิตดูไม่ได้ดั่งใจ อย่าคิดเยอะ ชีวิตเป็นของเรา ใช้ชีวิตให้มีความสุข อะไรที่มันเป็นข้อจำกัด อะไรที่มันเป็นข้อผูกมัด อะไรที่มันเป็นเงื่อนไข อุปสรรคในการใช้ชีวิต บางครั้งอาจจะเกิดจากความกลัว อาจจะเกิดจากความกังวล หรือบางครั้งอาจจะเกิดจากเงื่อนไขที่ใครก็ไม่รู้ว่ามากำหนดบทบาทมานู่นมานี่มาสั่งการชีวิตเรา เพราะฉะนั้นลองใช้ชีวิตโดยปราศจากเงื่อนไขดู คุณอาจจะมีความสุขก็ได้ อะไรที่มันเป็นการผูกมัดคุณทำให้คุณไม่มีความสุข ไม่ประสบความสำเร็จไม่เจริญก้าวหน้า หรืออะไรที่มันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ชีวิตคุณไม่ไปไหนสักทีอยู่ตรงนี้อึดอัดใจไม่มีความสุข หรือใครที่กำลังจับจ้องคุณกำลังเพ่งเล็งคุณทำให้คุณอึดอัด ถ้างานที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ สถานการณ์แวดล้อมเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่เนื้องานที่ทำอยู่มันไม่ใช่ วุ่นวายมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรค ถึงเวลาต้องออกไปเจอโลกกว้าง เปิดผ้าปิดตาออกซะ โลกใบนี้ยังกว้างใหญ่ อาจจะมีงานอื่นๆ อาจจะมีสิ่งอื่นสิ่งใดหลายๆอย่างที่รอคุณอยู่ก็ได้ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเอง ไม่สร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง อยากไปนะ แต่อยากทำนะ แต่ดูถูกตัวเอง สร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง ไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน ชีวิตคุณก็ไม่มีทางจะพบทางสว่าง ไม่พบทาง ไม่พบความสุข หรือคนอื่นเขาดูถูกเราไว้ คนอื่นเขาจับจ้องอยู่ คนอื่นเขาเพ่งเล็งอยู่ ช่างมัน มันจะจับจ้องอะไรก็ช่างมัน มันจะเพ่งเล็งอะไรก็ช่างมัน นี่คือชีวิตของฉัน ถูกไหม ความสุขอยู่กับเรา ไม่ได้อยู่กับคนอื่น เพราะฉะนั้นอย่าเอาคนอื่นมามีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต และอย่าเป็นคนย้อนแย้ง ช่วงนี้ ระมัดระวังคำพูด คำพูดสื่อสารไม่เข้าใจ คนพูดอีกอย่าง คนฟังอีกอย่าง ทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันไม่เข้าใจ ไม่ให้ความร่วมมือ อาจจะเกิดความขัดแย้ง หรืออาจจะเกิดปัญหา เรื่องของความรัก คนมีคู่น่ะมี2กรณี กรณีที่1 ขัดแย้งกัน ย้อนแย้งกัน แฟนจู้จี้จุกจิก วุ่นวาย บงการชีวิต จนไม่มีอิสระ จนไม่มีความสุข จะต้องเป็นผู้ตามที่ดีที่ดีตลอด ไม่ได้ ฉันเป็นคนค่ะฉันเป็นคนนะคะ ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง กรณีที่2 แฟนไปไหนทำอะไร ไม่เคยพูด ไม่เคยบอก อยู่ดีๆก็หาย ไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยสนใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไร้ค่า ไม่มีตัวตน ถามตัวเองก่อน ชัดเจนกับตัวเองก่อน จะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ไหว จบได้จบสำหรับคนที่โสด คนที่โสดอาจจะได้เจอคนใกล้ชิด ถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองนะ เพราะว่าไพ่ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่การงาน ความรักคนรักอาจจะอยู่ใกล้ตัว อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกัน หรือได้พูดได้คุยได้ติดต่อประสานงาน ดังนั้นเคลียร์พลังงานลบๆที่มีอยู่ในใจ หรือใครที่มีประเด็นกับคนเก่าๆคนใหม่จะเข้ามาไม่ได้ ถ้าเราไม่เคลียร์คนเก่าออกไปก่อน อันนี้คือคำแนะนำนะจ๊ะ เราเลือกคนที่ทัศนคติตรงกับเรา เรื่องของ การเงิน อย่าเซ็นสัญญาเด็ดขาด อะไรที่เป็นหนี้ระยะยาว เซ็นค้ำประกันให้ใครเขา หรืออะไรที่มันรู้สึกว่า โอ้โห มันเป็นหนี้ก้อนโตเลยนะ เป็นหนี้หลายปีเลยนะ เดือนหนึ่งผ่อนเยอะนะ ดูดีๆ ข้อผูกมัด ข้อจำกัดสัญญา ถามตัวเองก่อนไหวหรือไม่ไหว แล้วพร้อมจะเป็นหนี้หรือยัง ถ้าไม่พร้อมยังไม่ต้องรีบร้อน แล้วที่สำคัญอย่าใช้เงินเกินตัว โชคลาภ ถ้าเล่นเองนะ ไม่ถูก เลขของคุณที่จะซื้อไม่ถูก แต่ถ้าซื้อตามชาวบ้านเขาอะพอจะได้บ้าง แล้วทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง ช่วงนี้จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับความเครียด ไมเกรน ปัญหาสายตา เพราะว่าไพ่แลดูอึดอัดใจ อึดอัดใจ ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพใจ ช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะ ทำบุญด้วยแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญกับคนตาบอด สีต้องห้ามคือสีส้มและสีน้ำตาล สีมงคลคือสีเขียวและสีแดง ช่วงนี้ทำอะไรขอให้มีความชัดเจน ปัญหาและอุปสรรค มันมีเป็นบททดสอบอยู่แล้ว เราเองจะไม่ดูถูกความสามารถตัวเอง เราเองจะไม่สร้างเงื่อนไขอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่ก้าวหน้า จงพร้อมที่จะสู้ จงพร้อมที่จะลุย ตื่นเต้น ตื่นตัว แล้วพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมตัวเองอยู่เสมอ เมื่อเรารักตัวเอง เรามีความกระตือรือร้นที่จะประสบความสำเร็จ คนรอบข้าง คนรอบตัว เขาก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน จงมองไปที่ความก้าวหน้า จงมองไปที่ความสำเร็จ ถ้าเราไม่ดูถูกตัวเอง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น สนใจดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจ Facebook Somma Taro นะคะ 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาทค่ะ